ค่ะกราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้นะคะกะมาพ้อกันกับ จันจิราพารวยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ก็ฝากขอฝากช่องอ่า YouTube นะคะแล้วก็ช่อง อ่าทางการติดต่อก็คือแนวทางทาง Facebook นะคะ Facebook จันจิราพารวยคือกันนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะวันที่ สิบเก้านะคะ วันศุกร์นะคะ เจนงจะมาปล่อยแนวทางให้ต่องวดนะคะ แนวทางต่องวดของวันที่หนึ่งกุมภานะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ แนวทางของเจนงงวดวังหันนี่เข้าเก้าศูนย์เจ็ดนะคะ เข้าเก้าเจ็ดเนาะพี่น้อง เจ็ด อะไรเก้าเจ็ดเก้านะคะกับเข้าเก้าศูนย์เจ็ดนะคะ ที่นี่งวดนี้นะคะ เจนงจะมาปล่อยแนวทางต่อนะคะสำหรับงวดนี้หนึ่งกุมภาเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ขอเกริ่นจักหน่อยก่อนนะคะก็คือ เอ่องวด งวดวันที่ สามสิบ มกราโอ้ยสามสิบธันวานะคะ งวดวันที่สามสิบสามสิบธันวาเจนง ก็ได้ขอปู่ปู่เพิ่นนะคะ แต่ว่า เอ่อ เลขอันออกมานะคะ แต่ว่า เลขออกมาแต่ว่าเจนงบ่ได้เอาแนวทางที่ขอปู่ปู่เพิ่นมาลงช่องให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเนาะ ค่ะ เจนงก็จอบเบิ่งซอมเบิ่งก่อนนะคะ ว่าแนวทางของปู่ปู่เพิ่นที่ให้มานี่นะคะ สิเข้าตัวใดนะคะ สิเข้าบ่นะคะ ปู่ปู่เพิ่นสิเมตตาเราบ่นะคะ แต่ว่าสรุปว่าแนวทางงวดวันที่ สามสิบมกราที่เพิ่นโอ๊ยสามขอขออภัยค่ะสามสิบธันวาที่เพิ่นให้มานะคะ เข้านะคะ เข้าบัดทีนี้ ต่องวดมานะคะ ของวันที่ สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดมกรานะคะ เจนงก็ได้ขอต่องวดจากเพิ่นเลยหลังจากเลขงวดเลขออกแล้วงวดนั้นนะคะ เจนงก็ได้จุดธูปขอเพิ่นเลยนะคะ เพิ่นก็ให้มาเก้าศูนย์เจ็ดนะคะเก้าศูนย์เจ็ดแต่ว่าเจนงก็ได้บอกออกไปอยู่เนาะว่า เก้าอาจสิเป็นหกหกอาจสิเป็นเก้านะคะเก้าศูนย์เจ็ดเพิ่นให้มา หางเดียวค่ะ พี่น้องคะ แต่ต่องวดเนาะแล้วที่นี่วันที่เอ่อสิบเจ็ดมกราโค้งสุดท้ายนะคะ เจนงก็ได้มาขอแนวทางจากปูปูเพิ่นอีกนะคะ เจนงไปจุดธูปขอแนวทางปูปูเพิ่นนี่จากเอ่อหิ้งพระนะคะ หิ้งพระของปู่จันทร์เนาะค่ะเนาะ ขอแนวทางเพิ่นนะคะกาเพิ่นเพิ่นให้มาต่องวดได้เก้าศูนย์เจ็ดบัดนี้วันที่สิบโอวันที่สิบเจ็ดมกรานะคะ เจนงก็ขออีก ขออีกปรากฏว่าเพิ่นให้มาเจ็ดศูนย์สองนะคะเจ็ดศูนย์สองหั้งหลุดไปเลยนะคะบ่เข้านะคะ ค่ะ แต่ว่าเขาแต่ขอต่องวดเพิ่นเลยเพิ่นให้นะคะ เพิ่นให้มาเก้าศูนย์เจ็ดเนาะสำหรับเดี๋ยวเอาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าแนวทางที่เพิ่นให้มาเก้าศูนย์เจ็ดตัวนี้นะคะสิเป็นแนวทางของปู่เพิ่นให้มานะคะเก้าศูนย์เจ็ดนะคะให้มาแต่ต่องวดเลยนะคะพี่น้องคะอ่าคันผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปนะคะ ก็อาจจะเห็นอยู่เนาะที่เจนงได้ลงไปเนาะค่ะเก้าศูนย์เจ็ดเท่านั้นเลยนะคะ แล้วทีนี้วันที่สิบเจ็ดมกราขอโค้งสุดท้ายเพิ่นอีกนะคะ ว่าเพิ่นสิให้โตเก่าบ่นะคะ ปรากฏว่าได้เจ็ดศูนย์สองค่ะพี่น้องคะเจ็ดศูนย์สองนั้นบ่เข้าเนาะค่ะพี่น้องคะคันผู้ใดตามตั้งแต่คลิปแรกนะคะ คลิปแรกนะคะ เจนงได้อัดคลิปแรกลงไปนะคะ ผู้ใดเห็นก็อาจสิมีโชคได้นำกันกับเจนงเนาะค่ะเนาะที่นี่นะคะ แนวทางต่องวด แนวทางต่องวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะหนึ่งกุมภาพันธ์ถามว่าเจนงได้ไปขอแนวทางกับเพิ่นไปนะคะค่ะแนวทางต่องวดนะคะ ของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะเมื่อคืนนี้นะคะเมื่อคืนนี้เจนงก็ได้ไปเอ่อจุดธูปขอเพิ่นอีกนะคะ ไปขอปู่ปู่อีกนะคะ ให้ลูกให้หลานต่องวดแหน่เด้อจ้าปู่จ้าให้ปู่เมตตาแหน่จั่งซี้นะคะก็ได้ขอแนวทางจากเพิ่นนะคะ เพราะว่างวดวันที่สิบเจ็ดมกราเพิ่นก็ให้มาต่องวดเลยเนาะค่ะ ว่าแต่เลขออกก็จุดธูปขอเพิ่นงวดนี้เจนงก็ขอเพิ่นอีกนะคะต่องวดแล้วนะคะต่องวดของงวดวันที่หนึ่งกุมภานะคะ ปู่ปู่เพิ่นให้มานะคะก็คือหกเก้าเจ็ดนะคะ พี่น้องคะหกเก้าเจ็ดแต่ว่าเจนงว่ามัน มันเป็นตัวเก่านะคะ เป็นเลขตัวเก่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ อยู่ที่ดุลพินิจหรือว่าวิจารณญาณในการรับชมนะคะ คันผู้ใดอยากนำอยากตามต่อนะคะ แนวทางของเจ๊นงก็ตามนะคะ คันผู้ใดบ่มักนะคะก็ผ่านเนาะ ค่ะ เพราะว่า แนวทางงวดนี้ บางคนก็อาจสิว่ามันออกออกมาแล้วนะคะ ออกมาแล้วมัน บ่น่าจะมาอีกนะคะ แต่ว่า
เอาบ่โทรหาเอาปอบอกเขาสิ
แต่ว่าขอ ขอแนวทางเพิ่นนี่คือหก ได้มานี่คือหกเก้าเจ็ด มันอาจจะเป็นตัวเก่านะคะ พี่น้องคะ ค่ะ หกเก้าเจ็ดเราเจ๊นงมาตัดเป็นหกเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดหกนะคะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องค่ะว่างวดนี้ ปู่เพิ่นสิเมตตา เฮาต่องวดบ่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ว่าเพิ่นให้มาแล้วล่ะโตบักงามเลย แต่ว่ามันหั้งสิซ้ำโตเก่าล่ะค่ะ พี่น้องคะ เดี๋ยวเจ๊นงสิขึ้นให้เบิ่งเนาะ ค่ะสำหรับแนวทางต่องวดของวันที่หนึ่งกุมภานะคะ ที่ได้ขอปู่ปู่เพิ่นนะคะ ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ได้ตัวนี้นะคะ พี่น้องคะ หกเก้าเจ็ดนะคะหกเก้าเจ็ดหกเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดหกนะคะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ตัวนี้อาจสิเป็นตัวเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ากะขอเพิ่นได้มาตัวนี้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะคันมักกะจั่งตามเด้อพี่น้องเด้อคันบ่มักกะจั่งผ่านเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ พี่น้องคะ นี่ล่ะค่ะก็เป็นแนวทาง ที่ขอจากปู่ปู่นะคะ ที่ขอจากปู่ปู่นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ให้โชคให้มานทุกคนเด้อค่ะ ให้ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ ให้ปังทุกคนนะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หรือว่า เอฟ ซี ที่เขามาติดตามคลิปนี้นะคะ ค่ะให้รวยๆนะคะ
ขโมยเงินหลาน
หกเก้าเจ็ดหกเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดหกนะคะ ค่ะ ให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อค่ะ คลิปนี้นะคะ จันจิรากา ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าสิเป็นแนวทางตัวใดนั้น หรือว่าสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่นะคะก็ให้ติดตามต่อนะคะ
เงินหลาน
ค่ะ
ยืมมันอีก
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ไปยืมเงินหลานสี่ร้อย
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
ยืมเงินหลาน